วันนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจเอาจริงๆนะผมจะเอาแอนแอนอรดี
อ่า
พอไปมาไปมาปั๊บ ไอ้น้องว่า ลองดูให้มันเด็กกันวะ
อ่า
อืมเราคิดมันเด็กไหมแต่ในความรู้สึกว่าเออหมายเด็กคนนี้มันเด็กมหัศจรรย์เว้ยเรามานึกถึงนี่ฮันนี่ตะยี่สามนี่มันเด็กมหัศจรรย์ไปเลย ไม่น่าดังขนาดนี้
อ๋อ
เรามาให้โชคให้ลาภเราอาจจะเป็นคือจังว่าเนี่ยเป็นแม่ฮันนี่มาเกิดเนาะมาอยู่วงนั้นเป็นบุญบารมีวงแบบสักน้ำสมัยตะกี้ผมเคยเป็นกีตาร์ให้ฮันนี่ฮันนี่ที่อีสานนางบังกระแตนมาเหลี่ยมตาแล้วนี่เหงือกขึ้นเบิ้งมันแยกน้ำมาพอดมันคือฮันนี่ที่อีสานเมื่อเรานุ่งชุดอันอันชุดอันยังชุดอันไหมชุดไทยนั่นแหม่แห้งคือกันครับตอนอยู่ตารางคือเด็กหน่อยเด็กสาวประมาณเจ็ดแปดปีสิบสิบขวบเดี๋ยวเราอยู่บอกเรียนดีแต่ว่าคืนห้าเนี่ย คือจะพยาหง คืนงานห้านี่แต่งานแน่มงหุนเจอสีเราจับไหลได้ว่าโอ้เป็นบุญบารมี
ดูลูกสาวไปนานๆนะ
ครับ ถ้าขายที่ได้เราอีมาให้อุ๋งอิ๋งแสนหนึ่งแค่เราบอกคำนั้นสองมือซะเนี่ยเราขายได้เลย
เราขายได้
พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนได้ไม่หอดใจไม่ได้จะกินกินข้าวแล้ว
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพบพ้อกับผู้ใหญ่ Niyomwee Jo1 คือเก่าพี่น้องมื้อนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบบุญขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพี่น้องเอ้ยมื้อคืนนี่กับพี่น้องมาเบิ่งเอามาเบิดจังหวัดระยองเอาโลดพี่น้องเล่นโยมเพื่อบ้านค่ายเนาะบ้านซ่ากระบกว่าซั่นซ่ากระบกก็อันนี้ล่ะพี่น้องบังข้าวหลามบ้านเฮานี่ล่ะเขาเจ้าเอิ้นจังซั่นเนาะทางนั้นเนาะทางไทยปาดพี่น้องคนแม่สะอ่อนคักสะอ่อนแน่ปาดปาดเบิ่งเอาพี่น้องอีหลาออกมาแฮงคักพี่น้องเทิงติบเทิงมาไล่น้ำใจเนาะคือเก่าเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องผมสะอ่อนตะคนมื้อนี้ถ้ามันเก็บบัตรได้ดอกวังสามล้านอันนี้งานฟรีไหมพี่น้องเต็มสนามอายะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาแต่สะอ่อนเนาะบ้านนี้ก็สิพาพี่น้องมาฟังทางเจ้าภาพเพิ่นเมื่อคืนนี่เนาะรองนายกเราได้ออกมาเว้าแล้วที่แรกสิบ่จ้างอีหลาเด้สิบ่จ้างวงสาวน้อยเด้สิไปจ้างแอนอรดีพุ่นเด้มันจังผู้ใหญ่ว่าซั่นว่าอีหลาเป็นเด็กน้อยอยู่ว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นก็มาจ้างไว้ดนแล้วพี่น้องแต่อีหลาเขามาได้ สี่ห้า เดือนว่าซั่นตอนนั้นก็เป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ <laughs> เล่นเล่นใต้ล่างเวทีอยู่หยอกผู้นั้นหยอกผู้นี้อยู่พี่น้องส่วนสิมาได้เรียนหยังอีหลาเป็นสาวแล้วบัดนี้ไปจ้างแต่อีหลาสิบหกปีพุ่นเนาะเดี๋ยวนี้สิบแปดมาเบิ่งเอาพี่น้องเมื่อคืนสิเป็นจังไดล่ะเราสิเว้าจังไดพ่อใหญ่อันนี้พ่อใหญ่รองนายกเราสิเว้าจังไดเอ้าเชิญพี่น้องมาฟังแล้วเชิญครับ
ไม่เคยเก็บตังค์แล้ววันนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจเอาจริงๆนะผมจะเอาแอนแอนอรดี
อ่า
พอไปมาไปมาปั๊บ ไอ้น้องว่า ลองดูให้มันเด็กกันวะ
อ่า
อืมเราคิดมันเด็กไหมแต่ในความรู้สึกว่าเออหมายเด็กคนนี้มันเด็กมหัศจรรย์เว้ยเรามานึกถึงนี่ฮันนี่ตะยี่สามนี่
อ่า
ได้ที่ว่ารถไฟมีตำรวจไป
ตอนตอนตอนไปจ้างอุ้งอิงเข้ามานานหรือยังครับ
จับของ มันตอนนั้นมันเข้ามาห้าเดือนมึงกำลังดังอ่ะ
แต่กำลังกำลัง
กำลังดัง
พุ่งเนาะ
กำลังพุ่ง กำลังพุ่ง
พอมาถึงทุกวันนี้เป็นยังไงครับ
ทุกวันนี้โอ้โหไหนไหนไม่รู้ผมบอกไม่ถูก มันเด็กมหัศจรรย์ไปเลย ไม่น่าดังขนาดนี้
อ๋อ
ถ้าพูดถึงว่าเราดูตามการร้องเพลงนะไก่ไก่แอนอะไรนี่นะมัน
อ่าคนละอย่างนะครับ คนละอย่าง
ใครน่าดังมากันนะผมถามงี้นะถ้าคุณฟังสุรพลก็ฟังสายันนะ
อ่าใช่ เออบุญวาสนามันเนาะ
อ่ะ บุญบุญ
บุญเขา
ของเด็ก คนจะดังนี่มันดัง
เออ
คนจะดังนี่มันบังคับไม่ได้
บางคนเขาบอกว่า เอ้า
คนจะรวยคนนั้น
อุ้งอิงสวยตรงไหนอุ้งอิงเสียงดีตรงไหนทำไมดังจังเลยเขาบอก
มันไม่ได้ความสวยอะมันถึงเวลามันไปมันได้
เออ
คนเราแต่งก็เหมือนลูกน้องผมอะมันอยู่กับผมมันรวยที่ไหนอะมันออกไปปั๊บแม่งไปถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบเนี่ยเมื่อคืนมันยังมาขายของอะผมมองอะไรมันหยุดได้แล้วรวยอะ
เออคนจะรวยมันช่วยไม่ได้เนาะ
ช่วยไม่ได้
บุญวาสนา
บุญวัฒนา
บอกง่ายๆว่าบุญ
แต่เราไม่ต้องไปช้ากันหรอกถ้าเห็นก็ดีเราควรส่งเสริม
แล้วแต่บุญ ครับผม
ถ้าเรายิ่งดีช้าจุดเรามันจะบอดลง
ใช่ใช่
ไปแข่งบุญวัฒนาแข่งไม่ได้
โอ้แข่งไม่ได้ครับผม
แข่งไม่ได้แข่งไม่ได้
ครับสุดยอดเลยครับ
เมื่อคืนนี้ล่ะก็พิสูจน์ให้ท่านรองนายกได้เห็นแล้วนะครับ เป็นจังไดพ่อใหญ่บาดนี่เจ้าเสื้อไปบาดนี่นี่ล่ะ ของแท้ของจริงพ่อใหญ่เอ้ยคนมีบุญบารมีหลายเนาะแต่ว่ามักเราบอกคำหนึ่งท่านรองนายกนี่เราเว้าอย่าไปอิจฉานะฮะ บุญวาสนาคนเฮามันบ่คือกัน แข่งเรือแข่งไพ่มันแข่งได้แข่งบุญวาสนามันแข่งกันบ่ได้คันไปอิจฉานี่แฮ่งสิเฮ็ดให้ตัวตกต่ำเฮ็ดให้ตัวทุกข์ใจบ่มีกระจิตกระใจเฮ็ดการเฮ็ดงานนะฮะมิฉะนั้นต้องชื่นชมต้องยกย่อต้องดีใจต้องภูมิใจกับเพิ่นได้ดีนะฮะสิเฮ็ดให้เฮาเจริญรุ่งเรืองนะครับก็สิพาพี่น้องย้อนรอยมาฟังคำเว้าของพ่อหวังเนาะมือกีตาร์ของสาวน้อยแหละพี่น้องเดี๋ยวนี้เราก็ได้ไปพักผ่อนแล้ว ร่างกายเราสู้บ่ไหวนะครับโรคภัยไข้เจ็บก็แทรกแซงมาอายุหลายเนาะแต่ก่อนเราก็เล่นอยู่นำฮันนี่ศรีอีสานนะครับเราสิมาเว้าเรื่องแปลกประหลาดให้ฟังเกี่ยวกับอีหลาน้อยในคืนนั้นนะครับที่อีหลาร้องเพลงผิดนั่นแหละพี่น้องมันสิเกี่ยวพันกันจังไดระหว่างแม่ฮันนี่กับน้องอุ๋งอิ๋งนี่พี่น้องมาฟังพ่อใหญ่หวังเราสิเว้าสู่ฟังเชิญครับ
เรามาให้โชคให้ลาภเราอาจจะเป็นคือจังว่าเนี่ยเป็นแม่ฮันนี่มาเกิดเนาะมาอยู่วงนะเป็นบุญบารมีวงมาสักน้ำสมัยตะกี้ผมเคยเป็นกีตาร์ให้ฮันนี่ฮันนี่ที่อีสานตั้งแต่ก่อนเล่าว่าท่านเสียชีวิตพุ่นละเล่าดังอยู่ประมาณสามเดือนสามสี่สี่เดือนแล้วก็เสียชีวิตเด้จังว่ามือนั้นเล่าว่าเพ่งเพ่งผิดแต่บอกกันกับลุงโจรล่ะคิดว่าให้แม่ยันคนบาประมาณพอดีผมได้นั่งบังกระแตนมาเหลี่ยมตาแล้วนี่เหงือกขึ้นเบิ้งมันแยกน้ำมาห้อยมันคือฮันนี่สีอีสานแต่ว่าเมื่อเรานุ่งสุดอันอันสุดอันยังสุดอันไหมสุดไทยนั่นแหม่แห้งคือกันครับฮันนี่เล่าสีนุ่งสุดจังสั้น
อ่าใส่ผ้าสิ้นใส่บ่
แกงตัวบาซินเด้ผ้าเบียงใบผ้าไหมผ้าผ้าดามเราแต่งตัวสั่นร้องเพลงแยกหน้ามามันคือฮันนี่ลงไปได้ลบลงไปอยู่จนเสถียรนั่งแล้วเล่าขึ้นห้านี่เล่าสิเปลี่ยนบุคลิกขึ้นตอนอยู่ตารางคือเด็กหน่อยเล่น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 คือจังเด็กเด็กหน่อยได้ได้ได้สาประมาณเจ็ดแปดปีสิบสิบขวบเดี๋ยวเล่าอยู่บอกเรียนดีแต่ว่าขึ้นห้านี่คือจะพยาหง
อืม
คืนงานห้านี่สง่าแน่เมืองหุ่นเจอภาษีเราจับไหลได้ว่าโอ้เป็นบุญบารมี
ในฐานะผมลงไปถ่ายคลิปทุกมือเนาะผมเห็นหน้าเวทีทุกมือป้าร้องมือเลยขนชิงลุกมือแม่จ้ะ
เออ
เป็น
ใช่
จังน้ำเสียงเพื่อนนี่
คล้ายๆก็มีมนต์สะกดเป็นเป็นมนต์นี่นะเป็นคล้ายๆครับคำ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 ลองไปสหามาที่สะกดคนได้
คนเบิ่งได้
ขันปกติเนี่ยขันคนร้องร้องที่นักร้องนี่เขาเขาสิเฮเด้
ครับ
ไอ้นักร้องนี่เขาเฮ
ครับ
ตบมือสวดสวด
แต่อันนี้มีแต่ไห้น้ำมาสิ
อันนี้มีแต่ไห้น้ำมีดยิ่งจริงเอา
เออ คันคนลองผิดหรือคนเหี้ยวเลย
คนเฮวเลยครับขี่เราเฮวครับ
ครับ
เอาเอาบริไปบ่ได้ตายแล้วบริดันตัว
เนี่ยมันเป็นแนวนั้นติ
อันนี้คนเลยลิตูนน้ำเลยไปเลยโอ้ใส่อารมณ์ไปบ้าความน้ำคนเลยครับสนุก
บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อพี่น้องนะฮะอีหลามีพรสวรรค์อีหลามีมนต์เสน่ห์มาจากเบื้องบนพุนละเพิ่นให้มาเนาะบ่แน่เด้พี่น้องแม่ฮันนี่ศรีสารอาจจะมาเทียมร่างน้องก็ได้เฮ็ดให้น้องดังน้องปังแล้วก็มีมนต์เสน่ห์เรียกแฟนคลับแฟน เอฟ ซี พ่อพ่อแม่เกิดความเมตตาสงสารเอ็นดูในตัวตนของน้องก็เป็นไปได้พี่น้องเราใส่ซื่อสร้างบุญบารมีมาหลายนี่ล่ะก็เป็นเด็กน้อยกตัญญูรู้คุณนะครับเป็นเด็กน้อยถือศีลห้าได้พี่น้องมีผู้เดียวนี่แหละในโลกนี้ที่ถือศีลห้าได้เวลาเราได้เงินเราก็เอาเงินไว้นำเจ้าของบ่พอนาทีเด้พี่น้องก็เด้ให้แม่เก็บไว้ให้พี่หมอนอิงเก็บไว้จังซี่เฮาก็สิเห็นอยู่เนาะก็แปลกจากเด็กน้อยทั่วไปแม่นบ่พี่น้องนี่ล่ะสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับตัวตนของอีหล่าและก็แผ่บารมีให้คนรอบข้างได้รับได้ดีกันไปทุกผู้ทุกคนนะต่อมา ก็เกิดปรากฏการณ์กับคุณแม่ผู้นี้เกิดความมหัศจรรย์เกิดขึ้นพี่น้องไม่น่าเชื่อนะฮะคุณแม่เราอธิษฐานขายทีภายในสองวันพี่น้องได้ขายทีย้อนคาถาอุ๋งอิงได้ล้านกว่าบาทพี่น้องเราก็ได้มอบเงินรางวัลมาให้อีหลาหนึ่งแสนบาทพี่น้องเป็นจังไดอันนี้ย้อนรอยไปจังหน่อยนะครับเราฮักอีหลาแบบบ่มีเงื่อนไขแบบบ่มีข้อต่อรองหยังเลยพี่น้องจากใจจริงบริสุทธิ์ของเรานะฮะเราได้โผเข้ากอดอีหลาบักแน่นเลยพี่น้องดีอกดีใจน้ำเล่าเนาะแล้วก็ภูมิใจน้ำอีหลาน้อยของเฮาล่ะพี่น้องเบิ่งแน่เอาสิพาพี่น้องมาเบิ่งภาพเหตุการณ์จังหน่อยพี่น้องเช่นครับ
ปาด ปาดปาดนี่
ที่ไหลน้ำกับพี่น้อง
ไอ้นี่ก็มือ ไม่เป็นไร ขอแค่ได้ก่อน เป็นไง
พ่อขนลุกมาในเสาเลยลูก
เออ ไม่หน่อย อีหลา บอกให้แม่ดูให้แม่เห็น
ถ่ายป่ะมา
ครับ หนึ่งสอง
ดูลูกสาวไปนานๆนะ
ครับครับทำอะไรขึ้นไหน แม่มุ้ยครับผมแม่มุ้ยสุพรรณ ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะครับ เราบอกว่าท่องในใจว่า ถ้าขายที่ได้เราอีมาให้อุ๋งอิ๋งแสนหนึ่งเราก็เลยแค่เราบอกคำนั้นสองมือซะเนี่ยเราขายได้เลย
เราขายได้
แม่หน่อยก็ขอให้แม่หมวยเจริญรุ่งเรืองขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปได้จ้าเด้อ
ดูที่คนลุกเลย
ใส่ใส่ซื้อมาได้ว่าแม่ม่วยสุพรรณบุรี
เกิดปรากฏการณ์แบบนี้กับพิสูจน์บ่ทันได้นะฮะแต่มีมากมายหลายคนที่สำเร็จกับคาถาอุ๋งอิ๋งเพราะว่าจิตตรงกันพี่น้องนะฮะสร้างบุญสร้างบารมีมานำกันทชาติปางก่อนพุละพี่น้องจังประสบผลสำเร็จเนาะก็ดีใจกับอีหลาน้อยนะฮะเราก็สิได้รับมาไล่แบบนี้อยู่ประจำตามที่เฮาเห็นมานะก็จังคือพอการใช้จังซี่เพิ่นก็โอนเข้ามาตลอดได้พี่น้องว่ามันแทบทุกมื้อเนาะเมื่อวานก็มีมื้อนี้ก็มีนี่จังมื้อนี้ก็เอามาให้ลูกอีกแล้วพี่น้องจักหมื่นบ่นี่สิบ่สองหมื่นพุ่นบ่พี่น้องมาเบิ่งภาพเหตุการณ์จักหน่อยพี่น้องเชิญ
ไป
อันนี้พ่อวัดพ่อสงกรานต์
เดี๋ยวอย่าเข้า
อันนี้ เอฟ ซี จากเกาหลีอันนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี พลังเงียบรวมใจ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่
จำได้วะ ประกาศชัย
แม่
ว่าว่าหาสิบถือเลขได้ไหมเมื่อวานนี่
ห้าเจ็ด
แปดหนึ่งสี่ว่านนี่ได้ห้าสิบนะ
สี่แปด
เออหนึ่งสี่แปดนี่ยัง
สายท่านมาไล่น้ำใจของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศก็สิเป็นจังซี่นะครับกับพ่อกันชัยก็เป็นชื่อกลางให้เนาะเป็นตัวประสานให้แล้วก็เป็นตัวหลักเลยล่ะนะฮะพี่น้องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนี่เนาะโอนมาทางพ่อกันชัยเราก็เดี๋ยวมาให้ลูกให้เต้าจังซี่ล่ะพี่น้องเราเป็นคนซื่อสัตย์เนาะพ่อใหญ่กันชัยเราก็จังอยู่ได้ดนได้นานจังซี่ล่ะถ้าผู้ใดคิดดีทำดีกับอีหลานี่สิมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองพี่น้องยกตัวอย่างพ่อใหญ่กันชัยพ่อนนท์จังซี่เนาะนั่นล่ะพี่น้องที่เฮาเห็นผ่านมานะเอาพี่น้องไทยคลิปนี้ก็สิเอาอาละเนาะอาละน้อยกาฬสินธุ์นั่นแหละพี่น้องเราได้พัดภาคจากกีฬาไปอยู่วงอื่นแล้วเดี๋ยวนี้ก็สิเฮ็ดจังไดเอาพี่น้องเอ้ยบุญบารมีคนเฮาสร้างบุญสร้างทานมานำกันแล้วผู้ลางคนก็สร้างหลายผู้ลางคนก็สร้างน้อยก็นี่แหละครับก็มีแนวเฮ็ดให้พัดภาคจากกันไปแต่ว่าในใจอีหลาก็ยังคิดฮอดอาละคือเก่าอยากให้ขึ้นมาคือคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะคือตั้งแต่อีหลาเข้ามาใหม่ๆคือมีความสุขถึงตะกี้สิ่งนั้นมันขาดหายไปแล้วพี่น้องมันเป็นความทรงจำที่ดีๆต่อกันเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นบรรยากาศที่เฮาต้องจดจำเป็นประวัติศาสตร์นะฮะที่จารึกไว้สิ่งดีๆต่อกันนะครับมาเบิ่งคลิปอาละกับอีหลาอุ๋งอิ๋งเพิ่นเว้ากันนะครับอีหลาเพิ่นอยากกินแจ่วฮ้อนว่าซั่นอาละเลยว่าอยากกินบ่เป็นหยังขอให้คลิปนี้ได้แสนวิวว่าซั่นได้อีหลีพี่น้องตื่นยามมื้อเช้าขึ้นได้อีหลีและคลิปนี้ในปัจจุบันเป็นล้านเลยเด้พี่น้องคนติดตามเบิ่งเป็นล้านแล้วเอามาเบิ่งคลิปจักหน่อยก็สิอำลาพาจากพี่น้องไปเลยนะครับเด้ออยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนกดติดตามกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่นิยม เจ โอ วัน ในเด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเดินทางไปไสก็ปลอดภัยสวัสดีครับ
บอกพี่น้อง
พี่น้องจ๋า
เอาเอากันเอาเอากันเอา
ดันให้เป็นหอแสน
อันนี้แสนวิวสิเรียกหมูกระทะเอา
ดันให้เป็นหอแสนวิวเลยนะ
ยอด
คิดเป็นบนมาคิดเป็นบน
ฝากพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนได้ไม่หอเสียพี่เราจะสิได้กินกระทะแล้ว
ใจพ่อแม่สู้ใจรักสาวครับ